มวลมารลำพอง น.นพรัตน์ โต้แย้งแตกหัก เคยมีผู้คนไม่น้อยแอบถามใจตัวเอง โลกนี้นอกจากความรักฉันบุรุษสตรีที่ผูกพันชั่วฟ้าดินสลายแล้วระหว่างหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีใช่ยังมีความรู้สึกผูกพันที่อยู่เหนือความรักฉันบุรุษสตรีชนิดหนึ่งหรือไม่ เป็นความรู้สึกของผู้รู้ใจที่นิยมเลื่อมใสกันและกันไร้ซึ่งตัณหาราคะและความคิดครอบครองไม่มีสิ่งอื่นเจือปนชนิดหนึ่ง เชื่อว่าในโลกนี้ต้องมีความรู้สึกของผู้รู้ใจระหว่างบุรุษสตรีดำรงคงอยู่ เพียงแต่ในโลกล่าเหวิงไพศาลจิตใจคนเหวิงเลื่อนลอยไม่อาจเห็นหนทางข้างหน้าชัดตาและไม่อาจเห็นซึ้งถึงคนข้างกายอย่างชัดแจ้ง มาดว่าในใจคนมีความรู้สึกละเอียดอ่อนเช่นนี้ก็ยากที่จะแสดงออกอย่างกระจ่างชัด เช่นเดียวกับเนียบพวงในตอนนี้ เนียบพวงไม่เข้าใจว่าขณะที่ตัวเองคิดถึงมั่งโกเนียไฉนยังชมชอบหิวเยียก เขาชมชอบนางรักนางจริงหรือ เนียบพวงสามารถตอบตัวเองว่าเขารักนางชั่วชีวิตนี้เขาไม่อาจลืมเลือนน้ำแกงปอดหมูที่หิวเยียกปรุงให้แก่เขาและไม่อาจลืมเลือนการเสียสละของหิวเยียกที่ใช้ชีวิตตัวเองเข้าแลกกับการช่วยเหลือเขา แต่ความสิ้นหวังโกรธแค้นเศร้าโศกอาวรณ์ยึดครองจิตใจทั้งหมดของเนียบพวง การตายของหิวเยียกทำให้เนียบพวงเฝ้าครุ่นคิดว่าตัวเองมีความรู้สึกต่อหิวเยียกอย่างไร มาดว่าเขาไม่อาจหักใจต่อการจากไปของหิวเยียกเช่นเดียวกับคราก่อนไม่อาจหักใจทนดูมั่งโกเนียจากไป แต่สำหรับมั่งโกเนียเนียบพวงบังเกิดความรักฉันบุรุษสตรี เป็นจิตปฏิพัทธ์ที่คิดหวังครองคู่อยู่ร่วมไปชั่วชีวิต สำหรับหิวเยียกกลับเป็นความรู้สึกอันสลับซับซ้อนเขาเศร้าเสียดายต่อความเปลี่ยวเหงาของนางรักเวทนานางที่กลับใจไม่พบฟากฝั่ง ถึงกับกล่าวได้ว่าเขาชมชอบนางแต่นั่นมิใช่ความรักฉันบุรุษสตรี มาดว่าเขารักนางก็เป็นความรักเช่นผู้รู้ใจ มีบุคคลมากหลายนำเอาโฉมสครานผู้รู้ใจกับคนรักไปร่วมกัน แท้ที่จริงเป็นความรักที่ผิดแผกแตกต่างสองประการ น่าเสียดายที่การตายของหิวเยียกทำให้เนียบพวงไม่สามารถจำแนกตัวเองเพียงบังเกิดความคับแค้นเสียใจและแค้นใจตัวเอง เขาถึงกับสับสนว้าวุ่น สับสนวุ่นวายจนแทบเสียสติไป เขาใช่ล่วงรู้หรือไม่ว่าการเข้าใจความรู้สึกของตัวเองผิดไป ได้สร้างโศกนาฏกรรมให้แก่ฮิวเยียกอีกครั้ง เมื่อโป่เกียหุนเร่งรุดถึงสนามฝึกสอนสามส่วน ฝนฤดูสาดขาดเม็ดแล้วแต่ภาพที่ปรากฏแก่สายตาทั้งสองชวนเศร้าหมองยิ่งกว่าฝนฤดูสาด คงชื้อแทบไม่เชื่อว่าคนที่อยู่บนลานฝึกสอนสามส่วนคือเนียบพวงแม้แต่โป่เกียหุนก็ชมดูจนขมวดคิ้ว ทั้งนี้เพราะบนสนามฝึกสอนสามส่วน มีสิ่งที่เทพมนุษย์อยู่ไม่ร่ำไห้ไม่มีนั่นคือน้ำตา น้ำตาเราอุของลูกผู้ชาย น้ำตาของเนียบพวงบนสนามฝึกสอนสามส่วนมีผู้คนมุงดูอยู่ไม่น้อยสายตาทุกคู่จ้องจับที่เนียบพวงซึ่งเป็นหนึ่งในสองเครื่องมือทำศึกให้แก่ฮงป่า เนียบพวงคล้ายแปลเปลี่ยนเป็นคนละคนผมยุ่งเหยิงของเขาถูกน้ำฝนสาดซัดจนเปียกชุ่มสยายอยู่บนใบหน้าสองข้างแก้ม สองตาปรากฏน้ำตาไหลหลั่ง คะเคล้ากับคราบน้ำฝนจนไม่ทราบว่าเป็นน้ำฝนหรือน้ำตา ที่สร้างความวิตกกังวลให้แก่ขงชื้อคือสีหน้าท่าทีของเนียบพวงโง่งมซึมเศร้าอยู่บ้าง เพียงโอบกอดซากศพของเกี่ยมบูนั่งจับเจ้าอยู่มุมหนึ่งของสนามฝึกสอนปล่อยให้ผู้คนห้อมล้อมมุงดู ขงชื้อห่วงใยกังวลเนียบพวงรีบเดินเข้าไปตรวจดูเป่าเกียวหุนกลับยืนหยัดกับที่เดิม ในสายตาของเทพมนุษย์ยูไม่ร่ำไห้เนียบพวงเป็นผู้รู้จักควบคุมตัวเองตลอดมาตอนนี้ไฉนเสียกิริยา เนียบพวงเสียกิริยาจริงๆเมื่อขงชื้อเดินใกล้เข้ามาเนียบพวงชิงส่งเสียงตวาดโดยไม่เงยหน้าขึ้นว่า หยุดให้แก่ข้าพเจ้า ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจเข้าใจข้าพเจ้ากับเกี่ยมบู ขงชื้อหยุดยั้งลงตามเสียงปากกล่าวว่า ฮวงเสี่ยวเอี้ยเป็นข้าพเจ้าขงชื้อ ข้าพเจ้ามาดูท่านกับเกี่ยมบูหุนเสี่ยวเอี้ยก็มาด้วย เนียบพวงพอได้ยินคำขงชื้อ ความรู้สึกสนิทสนมค่อยขยายวงขึ้นในจิตใจเงยหน้าขึ้นช้าๆกล่าวว่า ขงชื้อเป็นท่าน ขงชื้อรีบผงกศีรษะรับกล่าวว่า ฮวงเสี่ยวเอี้ยขงชื้อถือเป็นสหายของเกี่ยมบูข้าพเจ้าไหนเลยไม่มาได้ เห็นเกี่ยมบูในอ้อมอกของเนียบพวงแน่นิ่งไม่ไหวติงทรวงอกไม่สะท้อนขึ้นลงหรือว่าตายแล้วจริงๆไม่ว่านางตายแล้วหรือไม่มุมปากยังประดับด้วยรอยยิ้มอันพึงพอใจ ใช่เป็นเพราะนางสามารถตายเพื่อชายคนรักหรือไม่ ได้ยินเนียบพวงกล่าวว่า ขงชื้อท่านมาก็ประเสริฐ ใช่เป็นท่านสอนวิธีปรุงน้ำแกงปอดหมูแก่เกี่ยมบูหรือไม่ ถูกแล้วเป็นเกี่ยมบูขอให้ขงชื้อสอนแก่นาง นางไม่หลับไม่นอนหลายคืนค่อยปรุงน้ำแกงปอดหมูสำเร็จ เนียบพวงพอฟังต้องกล่าวอย่างเสื่องซึมเศร้าว่า เกี่ยมบูเมื่อดีต่อข้าพเจ้าถึงเพียงนั้นท่านเห็นว่า ข้าพเจ้าสมควรขอบคุณนางอย่างไรดี คงชื้อลังเลเล็กน้อยไม่ทราบสมควรตอบอย่างไรสุดท้ายยังกล่าวว่าจาจากใจจริงว่า หากข้าพเจ้าเป็นบุรุษสามารถพบพานสตรีที่ทุ่มเทจิตใจให้แก่ข้าพเจ้าเช่นเกี่ยมบู ข้าพเจ้า จะต้องปกป้องนางรวมทั้งรักนาง นางกล่าวด้วยความเจ็บปวดใจเจ็บปวดจนหัวใจแทบแหลกสลาย เนี่ยพวงเป็นบุรุษที่นางแอบหลงรักตลอดมา นางกลับปลุกปลอบให้เขาไปรักสตรีอีกนางหนึ่ง เนี่ยพวงพอได้รับคำตอบของขงชื้อแววตายิ่งหดหู่กว่าเดิมกล่าวว่า แต่ท่านทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าปฏิบัติต่อเกียมบูอย่างไร ข้าพเจ้ากลับกวาดทำร้ายนางล้มฟาดพื้นกระอักโลหิต สุดท้ายข้าพเจ้าเพลียงพล้ำถูกพิษจุมพิษเทพมนุษย์ยูนางกลับสละชีวิตช่วยเหลือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นต้นเหตุทำร้ายนาง ในเสียงร้องน้ำตาทะลักจากเบ้าอีกครา ใบหน้ากลับกลายเป็นบิดเบี้ยวเกรี้ยวกราด แสดงว่าเขาสำนึกเสียใจถึงเพียงไหน คงชื้อฉุดดึงเขาไว้ร่ำร้องว่า ฮวงเสี่ยวเอี้ยเกี่ยมบูตายแล้วคนตายไม่อาจฟื้นคืนชีพท่านใหญ่ต้อง ตำหนิตัวเอง เนี่ยพวงคล้ายไม่ได้ยินพลันโอบอุ้มหิวเยียกผุดลุกขึ้นแงนหน้ารำพันว่า สวรรค์ ท่านไฉนเคี่ยวกรำเราเนี่ยพวงไฉนลงโทษผู้ที่ดีต่อเราเนี่ยพวง ท่านต้องพรากคนที่ข้างกายเราเนี่ยพวงไปอีกเท่าใดค่อยยอมเลิกรา เขาถามฟ้าด้วยพิโรธสร้างความตื่นตระหนกให้แก่คนของสมาคมใต้ล่ารอบข้าง คิดไม่ถึงว่าเนี่ยพวงที่สุภาพอ่อนโยนกลับมีความปวดร้าวถึงเพียงนี้ ในสนามฝึกสอนสามส่วนผู้ที่เยือกเย็นที่สุดคือโป่เกียหุน ทั้งนี้เพราะเขาเผชิญกับความปวดร้าวรันทดอยุติธรรมความคับข้องใจมากเกินไป และมีประสบการณ์เกินพอแล้ว โป่เกียหุนเพียงลอบประหลาดใจเกี่ยมบูที่แท้มีศักดิ์ศรีแท้จริงอันใด การตายของนางไฉนสร้างความปวดร้าวให้แก่เนียบพวงถึงเพียงนี้ ขณะที่เนียบพวงร่ำร้องถามฟ้าที่ห่างไปพลันบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งตวาดว่า คืนหิวเยียกให้แก่เรา เสียงตวาดสถานทั้งดินฟ้าผู้คนในบริเวณรวมทั้งโป่เกียหุนล้วนแล้วแต่ใจสถานหวั่นไหว ทั้งนี้เพราะเขาเป็นมังกรเป็นพญามังกรที่กรำศึกมาอย่างโชคโชน ยามนี้พญามังกรตัวนี้เคลื่อนเข้าหาเนียบพวงที่โอบอุ้มหิวเยียกอยู่อย่างเร่งร้อน เขาคือหงป่ามิเพียงแต่หงป่ายังมีชิงซึงกับบุญทิวทิวติดตามอยู่ด้านหลังโดยกระชั้นชิด ผู้คนในบริเวณถูกคำ คืนหิวเยียกให้แก่เราสะกดจนหันไปมองหน้ากันที่แท้เกี่ยมบูในชุดดำกลับเป็นธิดาโทนของหงป่าซึ่งไม่มีผู้ใดเห็นโฉมหน้าแท้จริงของนางมีนามว่าหิวเยียก ขงชื้อเป่าเกียหุนรวมทั้งชิงซึงกับบุญทิวทิวล้วนบังเกิดลางสังหรณ์อันอัปมงคลขึ้น เมื่อธิดารักตายเพราะเนียบพวงหงป่าจะทำอย่างไร ความพิโรธของเขาใช่จะทำลายสนามฝึกสอนสามส่วนนี้ไปหรือไม่ แต่เหตุการณ์ที่ทั้งหมดวิตกกังวลไม่ได้บังเกิดขึ้น หงป่าพอโถมถึงเบื้องหน้าเนียบพวงห้าเชียพลันหยุดยั้งลง บนใบหน้าปราศจากเขาความเศร้าสลดยื่นมือขวาออกกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า หิวเยียกเมื่อตายแล้วให้ส่งมอบนางแก่เรา น้ำเสียงของเขากระด้างเย็นชาปราศจากความรู้สึกใด หรือว่าหงป่าไม่มีอารมณ์ความรู้สึกต่อธิดาในสายเลือดไม่เช่นนั้นก็ไม่ต้องการเสียกิริยาต่อหน้าบริวารตัวเอง เนี่ยพวงเงยหน้ามองดูหงป่าถามว่า ธิดาท่านตายแล้วท่านกลับไม่หลั่งน้ำตาแม้สักหยดเดียว ลูกผู้ชายมีน้ำตาไม่ไหลหลั่ง ที่นี้เป็นสนามฝึกสอนสามส่วนเป็นสถานที่ฝึกอบรมไพร่พลมิใช่ฝึกหลั่งน้ำตา เมื่อยืนอยู่บนสนามฝึกสอนไม่สมควรหลั่งน้ำตา แต่นางเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเพียงหนึ่งเดียวของท่าน หรือว่าท่านไม่มีความรักต่อนางแม้แต่น้อย หงป่าแค่นหัวร่อกล่าวว่า ถามไถ่ทั่วโลกล่า อันว่ารักเป็นวัตถุใด ทุกผู้คนล้วนงมงายมีแต่เราแจ่มใส รอจนเราพิชิตบูลิมไว้ดูว่าชาวยุทธจักรจะคุกเข่าต่อเราอย่างไร นี่เป็นวาจาของผู้เหี้ยมหาญอย่างแท้จริงเขายังกล่าวสืบต่อ ห่วงยี นางเคยรับปากเราว่าคืนนี้จะกลับไปยังบ้านน้อยกลางบึง ตอนนี้ไม่ว่านางตายเพราะเหตุใดล้วนมีความผิดสาสมรีบส่งมอบนางคืนแก่เรา เนี่ยพวงกล่าวตรงๆว่า ไม่ ข้าพเจ้าจะไม่ส่งมอบหิวเยียกคืนแก่ท่าน ท่านเพื่อบรรลุถึงกิจการใหญ่กับจองจำนางไว้ราวกับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ไม่เคยห่วงใยว่านางคิดอะไรมาดว่านางตายแล้วข้าพเจ้าเชื่อว่านางไม่คิดกลับไปยังข้างกายของท่าน หงป่าหน้าแปรเปลี่ยนไป ชิงซึ่งที่ด้านข้างลอบเป็นห่วงแทนเนียบพวงชิงกล่าวว่า ห่วงซือตีหิวเยียกเป็นธิดาของซือแป๋ซากศพของนางสมควรมอบคืนให้แก่ซือแป๋อย่าได้สร้างความลำบากให้แก่ท่านผู้เฒ่าแล้ว เนี่ยพวงกล่าวอย่างยืนกรานว่า หิวเยียกไม่ต้องการกลับไปยังข้างกายของเขาหากให้ข้าพเจ้าฝืนเจตนารมณ์ของนางนอกจากฆ่าข้าพเจ้า หงป่าขุ่นแค้นจนหน้าเขียวคล้ำเบิกตาตวาดว่า เจ้าเมื่องมงายไม่รู้สำนึก เราก็จะส่งเสริมเจ้า ไม่ทันขาดคำมือขวาที่แฝงเพลิงโทสะประหนึ่งขุนเขาทลายของเขากราดฟาดใส่ศีรษะของเนียบพวงอย่างดุดัน ความเร่งร้อนรุนแรงของฝ่ามือนี้ต่อให้เป็นเนินเขาลูกหนึ่ง ก็ต้องถูกหงป่าฟาดทลายราบอย่าว่าแต่เป็นศีรษะของเนียบพวง ซึ่งความจริงการตายของฮิวเยียกสร้างความปวดร้าวรันทดให้แก่ฮงป่า เพียงแต่ยามอยู่เบื้องหน้าบริวารทั้งหลายไม่กล้าแสดงออกมาเมื่อถูกเนียบพวงปฏิเสธพลันกลับกลายเป็นโทสะไม่คำนึงถึงถ้อยคำที่ว่า พบวาตะเมฆาแปลงเป็นมังกร ถึงอย่างไรธิดาของเขาตายแล้ว เนียบพวงเมื่อกล้าสะกิดโทสะของพญามังกรเช่นเขาก็ต้องตกตาย นอกจากโปเกียวหุนแล้วทุกผู้คนล้วนแตกตื่นตะลึงลานต่อการลงมือด้วยอำมหิตของฮงป่า มีแต่โปเกียวหุนดวงตาทอแววเชื่อมั่น เห็นว่าด้วยวิชาตัวเบาที่เร็วกว่าเสียงของเนียบพวงไม่แน่ว่าไม่อาจรอดพ้นจากฝ่ามือของฮงป่าได้ แต่ว่าเขาผิดแล้วเนียบพวงร่างไม่ขยับเท้าไม่เคลื่อนไหว บนใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้มที่สิ้นหวังเป็นรอยยิ้มที่ทอดอาลัยตายอยาก ที่แท้เนียบพวงไม่คิดถลันหลบหลีกกลับรอรับความตายโปเกียวหุนพลันนึกถึงถ้อยคำถามฟ้าของเนียบพวง เมื่อเนียบพวงเห็นว่าเขาเป็นต้นเหตุทำร้ายคนข้างกายอาจแสวงหาความตาย เขาจงใจโต้แย้งกับหงป่าเพื่อตายใต้เงื้อมมือของบิดาหิวเยียกชดใช้ชีวิตให้แก่หิวเยียก แต่โปเกียวหุนผ่านไม่ยอมให้เนียบพวงตกตายพริบตานั้นเสื้อคลุมของเขากระพือพลิ้วคนโลดแล่นไปเบื้องหน้าพลิกฝ่ามือทั้งสองตระเตรียมรับฝ่ามือของหงป่าแทนเนียบพวง ขณะที่ร่างของโปเกียวหุนพุ่งปราดไปเบื้องหน้าได้ยินขงชื้อร้องว่า ฮวงเสี่ยวเอี้ยหุนเสี่ยว โปเกียวหุนไม่ได้ยินคำพูดสุดท้ายของนางทั้งนี้เพราะพลันบังเกิดเสียงปะทะฝ่ามือโครมใหญ่ดังขึ้น ผู้ที่รับท่าฝ่ามือของฮงป่าไว้หาใช่โปเกียวหุนไม่ ปรากฏคนผู้หนึ่งซึ่งเคลื่อนไหวบดบังอยู่เบื้องหน้าเนียบพวงผู้ที่มีขีดความสามารถรับท่าฝ่ามือของฮงป่ากลับเป็นนาง เป็นขงชื้อ ผลจากการปะทะฝ่ามือปลายพลังแตกทะลักทลายครอบคลุมพื้นที่5 วาคนของสมาคมใต้ล่าที่มีพลังฝีมืออ่อนด้อยได้รับผลกระทบกระเทือนจนกระอักโลหิตออกมา กลายเป็นหมอกโลหิตเต็มฟ้าทุกผู้คนรวมทั้งหงป่าล้วนตะลึงลาน แม้แต่เนียบพวงที่เหม่อลอยซึมเศร้าก็คิดไม่ถึงว่าขงชื้อจะเสี่ยงตายช่วยเหลือเขาทั้งมีความสามารถช่วยเหลือ ผู้ที่ตะลึงลานที่สุดเป็นขงชื้อเอง นางเห็นเนียบพวงต้องตกตายตามตายามร้อนรุ่มลืมใกล้ครวญว่าตัวเองมีปัญญารับฝ่ามือฮงป่าหรือไม่ เพียงคิดต้านทานรับแทนเนียบพวงมาดว่าต้องตายเพื่อเนียบพวงก็ยินยอมพร้อมใจ หิวเยียกเมื่อสามารถสละชีวิตช่วยเหลือเขานางไฉนไม่สามารถ คิดไม่ถึงว่านางสามารถ ขงชื้อพลันพบว่าคำบอกเล่าในความฝันของแก้วตาดำล้วนเป็นความจริง นางเป็นดวงเนตรมารร้ายของจูยินแก้วตาดำกอบด้วยพลังแห่งความตายจริงๆ ได้ยินหงป่ากล่าวเสียงทุ้มหนักว่า เหียเท้ามีพลังฝ่ามือกล้าแข็งนัก กลับรับท่าฝ่ามือของเราได้ เจ้าเป็นขงชื้อที่ปรนนิบัติโปเกียวหุนจริง คงชื้อว้าวุ่นใจกว่าเดิมเหลียวมองเนียบพวงที่ด้านหลังและเป่าเกียวหุนที่ยืนอยู่ห่างไปพึมพำว่า ใช่แล้วข้าพเจ้าเป็นขงชื้อจริงๆหรือว่าเป็นดวงเนตรมารร้ายที่กอบด้วยพลังแห่งความตาย ข้าพเจ้าที่แท้เป็นใคร นางพอถามไถ่ตัวเองทุกผู้คนยิ่งมึนงงสงสัย แต่แล้วที่ด้านหลังทั้งหมดพลันบังเกิดซุ้มเสียงอ้อแอ้เสียงหนึ่งดังว่า ขงชื้อเป็นดวงเนตรมารร้ายที่ได้รับการคัดเลือกจากจูยินพวกเรา ทุกผู้คนเหลียวหน้าไปอย่างลืมตัวพบว่าคนที่กล่าววาจาไม่ใช่คนผู้หนึ่งหากแต่เป็นนกแก้วตัวหนึ่ง นกแก้วที่บินใกล้เข้ามาตัวหนึ่ง หงป่าฉุกใจคิดเป็นผู้ใดเสี่ยมสอนนกแก้วกล่าววาจาเหล่านี้ พริบตาดุจประกายไฟนกแก้วตัวนั้นบินข้ามศีรษะทุกผู้คนไปพร้อมกับส่งเสียงอ้อแอ้อีกว่า หน้าโง่มองดูใต้เท้าพวกท่านเถอะ เมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นนกแก้วก็โบยบินจากไป ที่ใต้เท้าทั้งหมดมีอะไร ที่แลเห็นเป็นทรายเหลืองบนสนามฝึกสอนสามส่วนเท่านั้น เป่าเกียวหุนจับจ้องมองพื้นดินใต้เท้าพลันฉุกใจคิดกล่าวว่า ทั้งหมดถอยห่างไป กล่าวพลางประกบสองมือแล้วแยกออกแผ่พุ่งพลังฝ่ามือขับเมฆทะลักทลายออกไป พลังฝ่ามือพอพุ่งผ่านกับม้วนเอาทรายเหลืองบนพื้นคละคลุ้งขึ้นสู่ท้องฟ้าแม้แต่หงป่ายังนึกชมเชยในใจ พลังฝ่ามือขับเมฆของเป่าเกียวหุนกลับไม่เป็นรองเขา ทรายเหลืองบนพื้นพอถูกกวาดขึ้นฟ้าบนพื้นก็ปรากฏอักษรแถบหนึ่งขึ้น ที่แท้มีคนสลักอักษรอยู่บนสนามฝึกสอนสามส่วนเพียงแต่ใช้ทรายเหลืองกลบเอาไว้ หงป่าฉิงซึงและบุญถิวทิวพออ่านดูข้อความเหล่านั้นอดกวาดตามมายังเนียบพวงเป่าเกียวหุนและขงชื้อมิได้ที่แท้ข้อความเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุรุษสตรีทั้งสามมีใจความว่า เนียบพวงมารดาท่านคงเศร้าเสียใจกระมัง แท้ที่จริงฮิวเยียกยังไม่ตายข้าพเจ้าเพียงต้องการพิสูจน์ว่าท่านมีอารมณ์อ่อนไหวปานใด แต่มารดาท่านอย่าเพิ่งยินดีเกินไปฮิวเยียกแม้ยังไม่ตายนางจะสลบสลายไปเป็นแรมเดือนหากไม่ได้รับยาขจัดพิษจุมพิษเทพมนุษย์ยู1 เดือนให้หลังนางยังคงไม่อาจรอดพ้นจากความตาย เราแก้วตาดำจะไปน้อมรอท่านที่วัดเสี่ยวลิมยี่ภูเขาทรงซัว หากท่านมีความคิดช่วยเหลือหิวเยียกให้เท่าบัดซบผู้ละโมบหงป่ามอบใจแห่งตักหมอแก่ท่านจะได้คืนสมบัติแก่เจ้าของเดิม ยังมีเป่าเกียวหุนกับดวงเนตรมารร้ายขงชื้อต้องร่วมทางไป ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าจะไม่ปรากฏออกพบพานข้าพเจ้าทราบว่าเป่าเกียวหุนก็ต้องการพบกับข้าพเจ้า เขาไม่ใช่จัดเตรียมเชือกตะขอสำหรับพันธนาการข้าพเจ้าหรอกหรือ เส้นทางระหว่างสมาคมใต้ล่ากับวัดเสี่ยวลิมยี่ยาวไกลนักมารดาท่านอย่าได้คลาดการเดินทางไม่เช่นนั้นพวกท่านมิเพียงไม่อาจช่วยเหลือหิวเยียกยังจะสูญเสียโอกาสล่วงรู้ความลับของเราแก้วตาดำ สุดท้ายขอฝากคำพูดถึงเนียบพวง ตัวหลังที่ชมชอบยุ่งเกี่ยวเรื่องไร้สาระก็ตกอยู่ในเงื้อมือพวกเราพวกท่านไม่ไปได้หรือ หงป่าพออ่านจบต้องขู่คำรามว่า นางมารที่ลำพองพยองนัก นางนอกจากวางแผนช่วงชิงใจแห่งตักหมอกลับคืนไป ยังมีจุดมุ่งหมายอันใด เพียงชั่วค่ำคืนเดียวสตรีวิปริตนางนี้จัดการกับธิดาโทนของเขาอยู่ในสภาพครึ่งเป็นครึ่งตายเขาก็แทบแตกหักกับศิษย์คนที่สามไหนเลยไม่เดือดดาลได้ เนี่ยพวงมองดูหิวเยียกในอ้อมอกอย่างเงียบงันพลันกล่าวว่า ไม่ว่าแก้วตาดำมีแผนอุบายใดเสี่ยวลิมยี่เป็นดงดาบภูเขากระบี่เยี่ยงไรข้าพเจ้าก็จะรุดไป ชิงซึ่งที่ไม่กล้าเอ่ยปากโดยพละการยามนั้นอดกล่าวมิได้ว่า หวงซือตีข้าพเจ้าล่วงรู้ความตั้งใจของท่านแต่วัดเสี่ยวลิมยี่เป็นผู้นำค่ายสำนักมาตรฐานหลายสิบปีมานี้ปิดสำนักไม่ไปมาหาสู่กับชาวยุทธจักร ดังนั้นพวกเราอย่างความตื้นลึกหนาบางของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ออก หากท่านคิดเสี่ยงภัยไปตามลำพังมิสู้รวมกำลังสมาคมใต้ล่าเรา คนผู้นี้มีความคิดอ่านรอบคอบแยกแยะมีเหตุผล แต่ไม่ทันกล่าวสืบต่อมีคนผู้หนึ่งกล่าวด้วยซุ้มเสียงหนักแน่นมีพลังว่า เขาจะไม่เสี่ยงภัยไปตามลำพังทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าไปด้วย คนกล่าววาจาคือเป่าเกียหุนสีหน้าของเขาแฝงแววลี้ลับเย็นชากล่าวอีกว่า หากแม้นจำไม่ผิดข้าพเจ้าก็อยู่ในข่ายรับเชิญของแก้วตาดำ เงียบพวงความจริงก้มศีรษะเฝ้ามองดูหิวเยียกพอฟังอดเงยหน้ามองดูโป่เกียหุนไม่ได้ จิตใจเทพมนุษย์ยูยากอย่างคาดมีผู้ใดเข้าใจเขาอย่างถ่องแท้ อาจบางทีโป่เกียหุนรุดไปตามคำท้าสู้ของแก้วตาดำ อาจบางทีเขาไปเพราะรักงมงายที่เนียบพวงมีต่อหิวเยียกมาดว่าหิวเยียกเป็นธิดาของศัตรูก็ตาม เขาเพียงยึดถือหงป่าเป็นศัตรูหิวเยียกหาใช่ไหม ทั้งหมดนี้เพียงอาจจะ มีผู้ใดล่วงรู้ถึงจิตใจของเขา ข้าพเจ้าก็ไปด้วย ขงชื้อพลันเอ่ยปากกล่าววาจามีผู้ใดคาดคิดว่านางที่เปลือกนอกอ่อนแอกลับมีช่วงเวลาอันอาจหาญเช่นนี้ ขงชื้อกล่าวอีกว่า ห่วงเสี่ยวเอี้ยข้าพเจ้าก็ต้องการทราบว่าตัวเองไฉนมีพลังเช่นนั้นไฉนเป็นดวงเนตรมารร้ายดังนั้นข้าพเจ้าคิดไปกับท่าน ขงชื้อต้องการทราบความจริงหรือว่านางเป็นห่วงความปลอดภัยของเนียบพวงจึงอาสาร่วมทางไปกับเขา ขงชื้อ เนียบพวงไม่ทราบกล่าวกระไรดีที่แล้วมาเขาละเลยต่อขงชื้อคิดไม่ถึงเมื่อถึงช่วงคับขันสำคัญขงชื้อมีการตัดสินใจที่ไม่ธรรมดาถึงเพียงนี้ เบื้องหลังของนางยังมีชาติกำเนิดที่ไม่ธรรมดาอันใด หงป่าพลันกล่าวคำประเสริฐกล่าวเสริมว่า เนียบหวงนับว่าธิดาเราไม่ได้ดูเจ้าผิดไป เมื่อครู่มาดว่าเจ้าบังอาจแข็งข้อต่อซื่อแป๋ครั้งนี้เจ้าเดินทางสู่เสี่ยวลิมยี่ถือเป็นโอกาสกระทำความชอบไถ่ถอนความผิดเถอะ กวาดตามองเนียบหวงแวบหนึ่งกล่าวสืบต่อ ยังมีการไปของเจ้าครั้งนี้หากสามารถช่วยชีวิตหิวเยียก ซื่อแป๋รับปากว่าหิวเยียกจะไม่ถูกจำกัดบริเวณในบ้านน้อยกลางบึงหากแต่สามารถเคลื่อนไหวโดยอิสระ นี่นับเป็นข่าวดีอันยิ่งใหญ่ดวงตาที่เศร้าโศกของเนียบพวงพลันทอประกายความหวังวูบหนึ่งขึ้น แม้แต่ขงชื้อก็ยินดีแทนหิวเยียก แต่การเดินทางครั้งนี้เปี่ยมอันตรายขงชื้อออกจะยินดีเร็วเกินไปอาจบางทีพวกเขาทั้งสามไม่สามารถช่วยชีวิตหิวเยียกได้ หงป่ากล่าวอีกว่า พวกเจ้าเมื่อตั้งใจรุดไป ก็ตามเรามาเถอะ เนี่ยพวงอดถามมิได้ว่า ตามไปที่ใด หงป่ากล่าวว่า พวกเจ้าคล้ายลืมเลือนแล้วว่าเรื่องในวันนี้ต้นเหตุสืบเนื่องจากใจแห่งตักหมอตอนนี้ซือแปะจะนำพวกเจ้าไปหยิบฉวยของสิ่งนี้ พร้อมกับอธิบายต่อพวกเจ้าว่า ของสิ่งนี้ที่แท้เป็นของวิเศษอันใด